สวัสดีจ้า วันนี้จะพามารดน้ำต้นไม้นะคะ ที่นี่บ้านสวนกลางทุ่งสุพรรณบุรี รดน้ำต้นไม้ยามเย็นค่ะ ช่วยย่าหน่อยกระบวยยาวๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นการรดน้ำแบบโบราณ สมัยก่อน ย่านี่มืออาชีพ ย่าจะวัดน้ำพัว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 แบบอย่างเร็วเลยค่ะ วัดแบบเรามองแทบไม่ทันเลยนะ ไม่ทันหายใจด้วยซ้ำ
ไวๆนะจ๊ะ
แต่ หันกลับมามองแก้วซะก่อน ทีนี้ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปค่ะ ค่อยๆตักค่อยๆลด
คนเจ็บมา ออกกำลังแขนไหมคนเจ็บ
เราไม่รีบนะคะ เหมือนที่เขาบอกว่า
ตรงนี้มีหน่อขึ้นมาแล้วนะ
ช้าๆได้พระเล่มงาม
ต้นแค่นี้มีหน่อเล็กๆขึ้นมาอีก
ยังไงมันก็เสร็จนะคะ ค่อยๆ เราก็จะได้ไม่ปวดแขน ไม่ปวดหลังปวดเอว
ได้น้ำทำไมไม่ออกมาหากินเองนะ
อาจจะหลังเดี้ยงได้นานๆมาทำนะคะ
ได้น้ำนี่ลากเขาก็น่าจะไปได้เนาะ
เป็นลูกสะใภ้บ้านนี้มา สามสิบสามปีแล้วพี่น้อง คิดดูอะ ตั้งแต่อายุยี่สิบสามอะ ตอนนี้อายุห้าสิบเจ็ด ใช่ไหม ยี่สิบสาม สอง สาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้า ห้า เจ็ด ก็ใช่สิ สามสิบกว่าปีแล้วเนี่ย สามสิบเท่าไหร่เนี่ย สามสิบสี่ปีแล้วสิ บวกลบคูณหารตัวเลขก็ไม่ถูก มาทีไรก็ ถ้ามาเจอย่ารถก็จะช่วยอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เจอ เจอหรือไม่เจอก็ช่วยเขาแหละ เมื่อก่อนที่ตรงนี้กว้างมากๆ เกือบสิบไร่ ก็มีลิ้นจี่ มี มีอะไรนะละมุด มีมะม่วง ย่าก็ก็จะมีสระเนี้ยเป็นสระใหญ่ สระนี้ยาวมากๆ ความยาวก็ประมาณสองไร่นะคะ หน้ากว้างไปทางนู้นสองไร่ หน้ายาวสิเนาะ หน้ากว้างนี่ไม่เท่าไหร่ กว้างน่าจะร้อยเมตรถึงหรือเปล่าไม่รู้ แต่ความยาวอ่ะ เป็น เป็นสระโบราณนะคะ สมัยก่อน กงใช้มือขุดนะคะ ใช้จอบนี่แหละขุด ขุดไปเพื่อที่จะกักเก็บน้ำไว้ใช้ในสวน แล้วก็จะมีท้องร่องเล็กๆประมาณวาหนึ่ง แต่ก็ลึกนะ ลึก เพราะมีขี้โคลนด้วย เคยที่รู้เพราะตกลงไป ขี้โคลนถึงเอวเลยกว่าจะขึ้นมาตะเกียกตะเกียกตะกายขึ้นมาได้นะพี่น้อง
ก้านยาวมาก
ก็เดินไปเก็บสายบัวเนี่ยค่ะ หล่นฟุ้งลงไป เรียกให้คนไปช่วยดึง ไม่มีใครได้ยิน ก็เลยตะเกียกตะกายขึ้นมาเองนะคะ ขี้โคลนถึงเอวเลย
ดูย่า รดน้ำผักอย่างสบายใจเลยค่ะ
แล้วก็นี่สมัยนี้ย่าอายุแปดสิบเอ็ดแล้วปีนี้
เนี่ยค่ะ มีอาวุธอยู่ในมือก็คือสายยางนั่นเอง
ย่า วัดไม่ไหวแล้ว เลยใช้สายยางรถ แต่สายยางนี้เป็นน้ำประปาค่ะ ย่าก็จะบอกว่า โอ้
น้ำผัก
น้ำประปาผักไม่ค่อยงามนะคะ ก็ประมาณนี้แหละ
สวนยามเย็น
แกบอกปลูกนิดหน่อยไว้ให้ลูกให้หลานกิน
อากาศดีมากๆเลย
อันนี้นิดหน่อยนี่ก็ยาวเลยนะ เล่นเอาเหงื่อไหลไคลย้อยเหมือนกัน แต่อากาศเย็น ลมเย็น ลมเย็นกว่ากรุงเทพไม่เหนียวตัวนะคะ คราวนี้ก็แอบอู้นิดนึง เหนื่อยแล้วก็เดินกินลมชมวิวก่อน แล้วเดี๋ยวก็ค่อยไปวัดน้ำต่อ ตะไคร้นี่ปลูกเองนะคะเนี่ยกำลังงามเลย ย้ายมาจากตรงนู้น นี่เลยสวนแม่สวนหญ้าปลูกมะคงมะเขือ กล้วย แต่ต้นลิ้นจี่ตัดทิ้งหมดแล้ว ต้นละมุดด้วยเหลือไม่กี่ต้น ส่วนมากจะเป็นกล้วยแล้ว กล้วยไม่ต้องให้น้ำเยอะ ต้นใหญ่นี่แทบไม่ต้องให้น้ำให้แต่ต้นเล็ก ปลูกอยู่นี่ จะเห็นว่ามีกระบวยอยู่ทุกๆที่นะคะ ย่าจะเอาวางไว้ตามต้นกล้วยนะคะ บางทีน้าเขาก็มาลดให้ย่าค่ะ เพราะว่าต้องรดน้ำในบ่อบ้าง ฮ่าฮ่ามีแอบอู้ ชมบรรยากาศไปก่อนค่ะ วัดน้ำนี่เมื่อยมากๆ ต้นกล้วยโตเร็วเร็ว มาคราวที่แล้วยังต้นนิดเดียวอยู่เลย ได้น้ำในบ่อ น้ำในบ่อมีสารอาหารเยอะเลย
พระอาทิตย์อยู่ไหน หาพระอาทิตย์ไม่เจอ ว้าว นั่นไง
ที่ต้องเอาน้ำในบ่อขึ้นไปรดบ้าง เพราะว่าน้ำในบ่อจะมีสารอาหารที่พืชต้องการนะคะ น้ำประปานี่พืชจะไม่ค่อยงามนะคะ แต่ย่าเขาแก่แล้ววัดไม่ไหวนะ อย่างที่ว่า แต่ก็น้าก็จะมาวัดน้ำตรงบ่อนี้ลดให้บ้าง สารอาหารเต็มเปี่ยมนะคะ เพราะว่าหน้าฝนมาน้ำท่วมด้วยตรงนี้ สารอาหารก็จะมาจากทุกที่ พืชก็จะงามมากๆเลยพี่น้อง จะว่าไปฝีมือการรดน้ำก็ใช้ได้นะคะ ได้ยินเสียงไหม เสียงน้ำก็ดังอยู่นะ แต่แค่ว่าค่อยๆตักเอง แค่นี้เอวก็จะเริ่มเบี้ยงแล้วพี่น้อง เมื่อยแขนมากๆเลยช่วงตอนนั้นนะ ได้เหงื่อแต่ดีว่าออกกำลังอยู่เรื่อยเนาะ ที่ทำงานเขาให้ออกกำลังอยู่เรื่อย เราก็เลยไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ แต่กำลังก็ล่าถอยไปเยอะแล้ว เมื่อก่อนวัดไวกว่านี้นะ รู้สึกว่า ตอนนี้เหนื่อยๆไปแต่เราก็ไม่หักโหมเนาะ ค่อยๆทำไป ใจเย็นๆ ใจร่มๆ ยังไงก็เอาให้สุดเลยนะคะ ยาวมากเลยนะ ย่าบอกนิดหน่อย มันนิดหน่อยตรงไหนหนู จะปลูกอะไรเยอะแยะก็บอกงี้ขายก็ไม่ได้ขายนะ ปลูกแบ่งกันกินนี่แหละ แต่ว่าไปก็เรานี่แหละ ไปทีก็ขนกลับกรุงเทพจน รถนี่ หน้านี่แบบเหินได้เหินเลยนะคะ รถเก๋งเหมือนรถบรรทุกอะ่ะ ก็ย่าก็บอกว่ารถบรรทุกมาอะไรเงี้ย สมัยก่อนนะย่าจะเอาฟัก เอากล้วย เอาอะไรแบบ ฟักแฟงเนี่ยค่ะ
ชาวสวนต้องทำได้ทุกอย่างนะคะ
มะขงมะเขือนี่ใส่กระสอบเลยนะคะมะม่วงด้วยเอาไปแจก
รดน้ำช่วยแม่ย่ารดน้ำผัก ช่วยย่า
เพื่อนๆที่ ทำงานที่แฟลตบ้าง แต่ตอนหลังนี้ไม่ไหวค่ะ อยู่ชั้นห้านะมันแบกไม่ไหวนะ สงสารคนแบก ตอนเนี้ย <laughs> คนแบกก็ซี่โครงหักไปแล้ว วันนี้น้องสาวขับรถมาให้นะคะ แกก็ขับรถเป็นตั้งแต่สมัย ไม่ได้ขับมาตั้งแต่ สามสิบกว่าปีที่แล้วที่แต่งงานตั้งแต่อายุยี่สิบสามก็ไม่ได้ขับอีกเลย และที่สำคัญไม่เคยขับเกียร์ออโต้ด้วย สมัยก่อนขับเกียร์กระปุก วันนี้ก็ให้น้องสาวขับมาให้นะคะ ว่าจะไปหัดขับอยู่แต่ไม่ไหวแล้วมั้ง เป็นคนใจร้อน สมัยก่อนเอารถไปขูดเขาอยู่เรื่อยเลย สงสัยประกันคงจะไม่รับเคลมแล้วค่ะ ถ้า ขับเองนะแก้วขับเองนะแก้วเป็นคนใจร้อน ประกันคงจะ เลิกให้ทำเลยแหละ เพราะชอบไปขูดไปคลูดเขายิ่ง
เริ่มยกไม่ขึ้นแล้วครับ
กทมรถเยอะเนาะ นี่เลยพี่น้องเอวเริ่ม เอวเริ่ม <laughs> เอวเริ่ม ปวด แต่ไม่อยากจะโม้นะ ปวดแค่นิดหน่อยเอง ตอนนี้หายแล้วเนี่ย มานั่งต่อคลิปกลางคืนแบบเนี้ย ไม่มีปวดเมื่อยป่านนี้ยังไม่หลับเลยนะเนี่ย เที่ยงคืนแล้วมั้งเนี่ย เลยเที่ยงคืนแล้วมั้งพี่น้อง โอ้บ้านนาฝนฟ้าไม่อำนวย โชคไม่ช่วยบ้านนาทิ้งคลาละทม เห็นมองเบื้องฟ้าเมฆฝนลาไหลตามคลื่นลม บ่อนี้สระนี้ไม่เคยแห้งนะคะพี่น้อง ย่าก็ไม่เคยสูบด้วย น้ำเนี่ย น้ำดึกดำบรรพ์ตั้งแต่สมัยไหนมาแล้วเนาะ จะว่าไป ตั้งแต่กง กงมาตั้งรกรากอยู่ที่นี่ ที่นี่ เป็นทุ่งนานะคะ แกก็ มาขุดขุดขุดท้องร่องขึ้นมา ขุดดินจากท้องร่องขึ้นมาเป็นคันสวน แล้วก็ขุดมือค่ะ กงนี้เป็นคนจีน
เอาโชคให้ฉันกินไวๆนะ
เสื่อผืนหมอนผืนหมอนใบมาจากเมืองจีน มาล่องเรือมาตามแม่น้ำท่าจีนมาเรื่อยๆ
ต้นนี้ไม่มีลูก
ก็มาขึ้นท่าตรงนี้
ต้นนี้กำลังมี
ก็มาพบรักกับแม่แก่ซึ่งเป็นสาวสุพรรณ
ออกช่อมาใหม่อีกแล้ว อ๋อมีนี่ไง
นะคะ ที่นี่เป็นอำเภอเมืองนะคะพี่น้อง
อันนี้น้ำดอกไม้สีทองหนึ่งลูก
อำเภอเมืองแต่ว่า สภาพ ยังอยู่แบบดั้งเดิมอยู่ค่ะ แต่ไฟฟ้าปลาปลาอะไรก็มีพร้อมแหละ แต่บ้านเราอยู่ในสวนกลางทุ่งนา เพราะเมื่อก่อนตรงนี้เป็นทุ่งนาทั้งหมดเนาะ ก็ขุด ขึ้นมาทำเป็นสวนอยู่กันอย่างนี้แหละค่ะ ก็ อากาศดีมากเลยอะ ก็บอกไม่ถูกแหละ ถ้ามาทีไรก็ ก็มาสูดอากาศบริสุทธิ์กันนะคะ นั่นน้องสาวฝั่งนู้นเอามองมาใส่นะคะ ดักกุ้ง กุ้งฝอยนะคะ พรุ่งนี้เช้า ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะคะ มองนี่ก็พี่แก้วซื้อมาแหละ มาทิ้งไว้ <laughs> เมื่อคราวก่อนก็มาใส่ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ กุ้ง บางครั้งก็ได้นะพี่น้องได้มาคั่วตำน้ำพริกอร่อยอยู่ กุ้ง เขาเรียกกุ้งอะไรอะ กุ้งนางอะตัวใสๆขาวๆอะ กุ้งโคโยตี้นั่นแหละ เต้นดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งแต่เราไม่กินดิบนะคะ ไม่กินโคโยตี้ เรากินกุ้งตัวงอนะคะ ไปคั่วเสร็จเขาก็จะออกตัวงอแดงๆเนาะ ตากแห้งไว้ใส่ส้มตำก็อร่อยนะคะ เอาไว้ยำก็อร่อย ยำใส่ยำอะไรอย่างเงี้ย ใช้แทนกุ้งทะเล แต่เราใช้เป็นกุ้งน้ำจืด น้ำตรงนี้ใสมากๆเลยค่ะ ทั้งปีทั้งชาติไม่เคยแห้งเหือด ปลาก็เยอะนะคะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ว่าจะ ดักกุ้งนางไว้ตกปลานะคะ ปลาตรงนี้ก็ ปลาจาระเม็ด น้ามาปล่อยไว้ แต่เราไม่อยากได้ปลาจาระเม็ดนะคะ มันตัวใหญ่ เราอยากได้ปลาเล็ก ปลากระดี ปลาหมอตรงเนี้ย ปลาธรรมชาตินะคะ ปลากระดี ปลาหมอ ปลาสลิดพูดผิด
หอมไหมเนี่ย
ปลากระดีนี่ไม่กินเบ็ดนะคะ
หอมกลิ่นผักชีนะแม่
กินเบ็ดแต่ไม่เคยติด
เราโดนน้ำนี้
มาหลอกกินอาหารแล้วก็ไปเนาะ ธรรมชาติของกระดีแต่ยกยอก็จะได้ ก็อยากได้ปลาสลิดทำปลาแดดเดียวอร่อยอะกินกับแกงส้มเนาะ แล้วย่าก็ชอบกินเป็นปลาเค็มปลา นี่แหละปลาแดดเดียวแกไม่ชอบกินปลาสดนะคะ แกอายุเยอะแล้วเป็นเบาหวานด้วย เขาหมอก็จะให้กินปลาเยอะๆอะไรทำนองนี้
ว่าผักงามเนาะ ได้น้ำดี
ปลาไม่ กินปลาสด กินแต่ ปลาแห้ง วันนี้เป็นวันสงกรานต์นะคะ สุดท้ายนี้ก็ ขอ อวยพรให้ทุกท่านมีความสุขอยู่กับครอบครัวนะคะ วันสงกรานต์ วันนี้เป็นวันสงกรานต์ หนุ่มสาวชาวบ้านสนุกสนานนี้แก้วก็รดน้ำนะรดน้ำสงกรานต์ต้นไม้ ก็ให้ความชุ่มชื่น แก่ชีวิตและ ตัวเองและครอบครัวนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง สวัสดีมีความสุขทุกๆท่านค่ะ สวัสดีปีใหม่เมืองนะคะ สวัสดีค่ะ